โรงเรียนตรีมิตรวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต ห้า ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองเก้า บ้านฮงกู่ขาว ตำบลม่อนจอง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยใช้กระบวนการ Active Learning ในการจัดการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการใช้สื่อที่หลากหลายในการจัดการเรียนการสอน มีการบริหารจัดการชั้นเรียน และมีการจัดการเรียนการสอนแต่ละรายวิชา โดยคณะครูที่มีความรู้ความสามารถตรงกับรายวิชา มีการจัดกิจกรรมและโครงการที่ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ คุณธรรม จริยธรรม และสุขภาวะที่ดีให้แก่ผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียน ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ส่งผลให้โรงเรียนตรีมิตรวิทยา มีผลการทดสอบทักษะการอ่านภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ระดับชาติ หรือ อาร์ ที อยู่ในระดับดีมาก การทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ หรือ เอ็น ที อยู่ในระดับดี และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต อยู่ในระดับพอใช้ โดยมีผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สาม คน จากผู้เรียนทั้งหมด แปด คน ที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนตรีมิตรวิทยาจะมุ่งมั่นและพัฒนาการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนต่อไป